พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะคะ ที่พี่เต็มมาเที่ยวงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าของเล่นของกินเนาะ ไปเบิ่งของกินว่ามันมีอีหยังแน่เนาะพี่น้องจ๋า ของกินหลายๆ นะคะ แล้วก็จะไปเบิ่งของเล่นนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะดูของเล่น เดี๋ยวพาดูของเล่นนะ วันนี้อาจจะให้เป็นสองคลิปนะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยไป
ก่อนเฮาสิไปเบิ่งรถไต่ถังพี่น้องจ๋า พี่เต็มสิพามาเบิ่งตรงสวนสนุกอันนี้ว่ามีเครื่องเล่นอิหยังแหน่พี่น้องจ๋าที่น่าสนใจเนาะ มีชิงช้าสวรรค์ มีคนบอกพี่เต็มว่าไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ให้แหน่ เพิ่นไปให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวมื้อหน้าเด้อ มื้อหน้าถ้าเขาบ่เมือก่อนเนาะ อันมีอันนี้เขาเอิ้นอิหยังอันนี้นะ นี่ เขาเอิ้นอิหยังอันนี้ แต่ว่ามื้อก่อนนะพี่เต็มมาน่ะ คือเขาเล่นเหวี่ยงแฮงหั้นนะ เหวี่ยงแฮงๆ เด้อพี่น้องจ๋า แต่มื้อนี้น่ะ รู้สึกว่าเพิ่นสิแบบลดความเร็วลง ลดความแบบว่าแรงลงหั้นนะ มันก็เป็นตาย้านเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าพี่เต็มจำบ่ผิดนะ มันจะมีเครื่องเล่นที่มีลักษณะคล้ายๆ แบบนี้ เมื่อหลายปีที่แล้วเนาะ เกิดอุบัติเหตุก็คือว่ามันหลุดออกมาเป็นอันเลยเนาะพี่น้องจ๋า มันหลุดออกมาทั้งอันนั้นก็บาดเจ็บสาหัสนะปีนั้นเนาะพี่น้องจ๋า แต่ก็ลืมแล้วว่าเป็นแนวใดต่อเนาะ แล้วก็จะมีอันมอเตอร์ไซค์น้อยอันนี้ อันนี้คือแบบเบาๆ เนาะ แบบเบาๆ ก็เป็นตาเล่นอยู่สำหรับเด็กน้อยเนาะ แล้วก็มีบักเด้งดึงใหญ่อันนี้นะ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น นี่ล่ะ แล้วก็มีอันรถไต่ราง อันนี้รถไฟไต่ราง อันนี้ปุ้นๆ ฉึกฉักฉึกฉัก บ้านผีสิงพี่น้องจ๋า บ้านผีสิง บ้านผีสิงนี่หายไปนานแสนนาน พี่เต็มจำได้ว่า เมื่อหลายปีที่แล้วพี่เต็มอยู่ประมาณ ม.4 ประมาณนี้ พี่เต็มเคยเข้า ผีจับขาพี่เต็มเตะมันเลย <laughs> แล้วก็มีรถ เขาเอิ้นรถอีหยัง แล้วก็มีอันนี้ นี่ อันนี้เป็นตาเวียนหัวเด้อ สำหรับพี่เต็มแล้วว่ามันบ่ได้เป็นตาย้าน มันเป็นตาเวียนหัว มันเป็นตาลงมาแล้วเป็นตาฮากออก สำหรับพี่เต็มนะ เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเนาะ มันก็เป็นตาฮากออกเด้อ นี่ล่ะ ไผมักอันใดหยังก็มาเล่นเด้อพี่น้องจ๋า เหลือเวลาอีก 1 คืนนะคะพี่น้องจ๋า เหลือเวลาอีก 1 คืน 1 หรือ 2 คืนเนาะ คืนมื้ออื่น คืนมื้ออื่นก็คือ คืนมื้อ 15 ค่ำ แล้วก็คืนวันที่ 1 เนาะพี่น้องจ๋า แรม 1 ค่ำนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเบาๆ ก็คืออันระบายสีตุ๊กตา แล้วก็มีตักปลา อันนี้คืออยู่หม่องเดียวกันเลยเด้อพี่น้องจ๋า ตักปลา อันนี้มันจะมีอันช้อนเป็นกระดาษเนาะ 10 บาทพู้นเด้อนี่ แล้วก็มีปาโป่งนี่อยู่ข้างหน้าเด้อ ปาโป่ง ปาเป้า แล้วก็จับฉลากตุ๊กตานะ จะอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องจ๋า มาบัดนี้พี่น้องจ๋า <laughs> ก่อนเฮาสิขึ้นรถไต่ถังนี่กะ มาอันนี้ก่อน มาปาอันสาวน้อยตกน้ำเด้อ ไผมัก ไผมักอันพอแฮงละตกละขึ้น ขึ้นละตก แต่สิหนาวเนาะอีนางหล่าเอ้ย <laughs> พี่เต็มสิพาอันขึ้นไปเบิ่งรถไต่ถัง ซื้อบัตรแล้วเรียบร้อยนะคะ 60 บาทพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งมันสิเป็นแนวใด สิคุ้มสมราคาบ่ ไป
1 นาทีสุดท้ายนะคะ
พี่เต็มก็ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ไป เฮาขึ้นไปเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใด ไปกันเลยพี่น้องจ๋า ขึ้นไปเบิ่งทางเทิง
พี่น้องจ๋า พี่เต็มสิพามาเบิ่งรถไต่ถัง ฉันสิบ่หัวใจวายก่อนบ่ โอ๊ย แค่ขึ้นมาฉันก็หัวใจวายแล้ว ขึ้นมาแล้วนะคะพี่น้องจ๋า ขึ้นมาแล้วแต่ว่า เขาต้องไปอยู่หม่องคนน้อยแน่เนาะ
ขึ้นมาฮอดแล้วข้อยก็ขาสั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> มันสูง มันสูงแล้วมันดูแบบบ่มั่นใจปานใดพี่น้องจ๋า แต่ว่าวิวบรรยากาศพี่น้องจ๋า งามงาม เฮาขึ้นมาอยู่มุมสูงแล้วคือแบบเห็นบรรยากาศสวยมาก
ขึ้นมาแล้วพี่น้องจ๋า ใจสั่นแล้วตอนนี้ แค่ขึ้นมาอยู่สูงๆ ก็ใจสั่นแล้วเนาะพี่น้องจ๋า สั่นแล้ว สั่นสูง เจอตั๋วแล้วพี่น้องจ๋า เพิ่นว่าอีก 1 นาทีแสดง เพิ่นว่า มีแต่มาฟ้าวขึ้นมา ขึ้นมา แต่ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 นาทียังบ่แสดงอยู่ 10 นาที 10 นาทียังบ่แสดงอยู่ ขึ้นมาอยู่สูงมากนะคะ บรรยากาศข้างหลังคือแบบคือดีแฮง เขายังขายบัตรบ่พอ ยังบ่แสดงง่ายดอก
มาแล้วพี่น้องจ๋า ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะได้รับชมการแสดงรถไต่ถังแล้วพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกว่ามีคนบอกว่ามื้อก่อนๆ เนาะ เขาแล่นสามคันพร้อมกันเลย มื้อนี้พี่เต็มได้เห็นคันเดียว บ่คุ้มแล้วเขาว่า ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องจ๋า 60 บาทเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน คนที่บ่ได้มาเบิ่ง คนที่บ่ได้เคยเบิ่งพี่น้องจ๋า ก็มาเบิ่งนำกันกับพี่เต็ม พี่เต็มอะเคยขึ้นมาเบิ่งหลายเทื่อแล้ว มันเสียวตรงที่ว่าเวลาเขาแสดงนะ มันรู้สึกเหมือนคือจั่งแบบ คือมันสิเลยขึ้นมาใส่เฮานี่นะ แต่มันก็บ่เลยขึ้นมาดอกหวาแหละ แต่ว่าความเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปได้นะ มันเป็นไปได้ แต่ถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยก็ตาม แต่มันมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่มันจะเลยขึ้นมาใส่เฮาเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ย พี่น้องเอ๋ย ตอนที่เขาแล่นขึ้นมาขอบสุดนี่คือแบบผมหน้าผากปลิวแวบบาดหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เย็นวาบ เย็นวาบ คือแบบว่า โอ้โห หวาดเสียวอยู่นะ ว่าไม่ได้นะ หวาดเสียวอยู่นะจ๊ะสาว จบการแสดงของมอเตอร์ไซค์แล้วพี่น้องจ๋า รอบต่อไปก็จะเป็นรอบของรถเก๋งเนาะ เป็นรอบของรถยนต์ รถเก๋งคันนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็จะเป็นคนขับอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า เทคนิคของเขาก็คือถอยหลัง ถอยหลังเพื่อที่สิให้ล้อขึ้นกับไม้ตัวนี้พี่น้องจ๋า ไม้ที่เป็นสีฟ้าสีขาวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 95 องศา เพื่อที่จะให้รถขึ้นได้เนาะพี่น้องจ๋า ถ้า 90 องศาเลยนี่บ่ได้นะคะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เริ่มทำการแสดงแล้วพี่น้องจ๋า ก่อนจะขึ้นเขาก็จะส่งสัญญาณก่อนเนาะ ส่งสัญญาณให้คนดูเตรียมตัว แล้วก็น่าจะส่งสัญญาณให้กับของที่เพิ่น ของรักษาของเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า
จบแล้วนะคะพี่น้องคะ 60 บาท แสดงอยู่ 3 นาที 3 นาทีอีหลี
ก่อนที่สิลงจากรถไต่ถังพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศสวยๆ แบบนี้มาฝากนะคะ ภาพวิวแบบงามๆ แบบนี้พี่น้องจ๋า อันนี้คือกำไรของการขึ้นมาดูรถไต่ถังนะคะพี่น้องจ๋า กำไรจากที่เฮาขึ้นมาเบิ่งรถไต่ถัง ได้เบิ่งรถไต่ถัง แล้วก็ยังได้ชมวิวบรรยากาศสวยๆ แบบนี้พี่น้องจ๋า งามแฮงนะคะ หน้ารถไต่ถังก็จะมีน้องโคโยตี้เต้นโชว์เบาๆ แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า เพื่อให้ทุกคนเดินไปเดินมาได้ดูนะคะพี่น้องจ๋า แต่ว่าตรงข้างรถไต่ถังก็จะมีสวนสนุกอีกนะคะพี่น้องจ๋า ไผอยากมาเล่นหม่องนี้ก็เล่นเด้อพี่น้องจ๋า ไผอยากไปหม่องที่พี่เต็มพาไปทีแรกก็ไปได้นะคะพี่น้องจ๋า เครื่องเล่นก็สิบ่คือกันปานใดเนาะ ตามเท่าที่เห็นนี่แหละพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ลงมาจากรถไต่ถังแล้วนะคะ ดูรถไต่ถังน้ำตาพังไหลรั่ว งานดอกฝ้ายปีนี้ โอ้ บ่แม่นงานธาตุปีนี้
พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ลงมาจากรถไต่ถังแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องจ๋า พี่เต็มก็ฝากส่ำนี้กันแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เต็มด้วยกันแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ชมคลิปวิดีโอให้พี่เต็มนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย